ลำ ลำแต๊ลำว่า ลำ มากินมะม่วงด้วยกันนะจ๊ะ เครียด แซ่บ
เก๋
อันนี้ส้มลำ ลำแต๊ลำว่า น้ำพริกวันเนี้ยก่ำลังไปแล่มะม่วงมาวันเนี้ย อร่อย แซ่บ แซ่บ ลำขนาด ลำล้ำลำเหลือ ย้อย แซ่บ
เก๋
อันนี้ส้มลำ
เก๋
กิ๋นแล้วก็ไปเยียะก๋านกั๋นเน่อกู้คน กินไปสู้ไปพี่น้อง กินเข้าไป กิ๋นแล้วก็ไปเยียะก๋านกั๋นเน่อกู้คน
โอเค
อร่อย ลำ ลำแต๊ๆ ลำ ลำแต๊ ลำว่า ลำ
โอเค
กิ๋นแล้วก็ไปเยียะก๋านกั๋นเน่อกู้คน กิ๋นแล้วก็ไปเยียะก๋านกั๋นเน่อกู้คน ลำขนาด ลำ ล้ำ ลำเหลือ ย้อย มะม่วงมาวันเนี้ย อร่อย แซ่บ แซ่บ ลำ ลำแต๊ ลำว่า ลำ ผ่านบ่ผ่านก็จ้างมัน กิ๋น กินไปสู้ไปพี่น้อง กินเข้าไป แซ่บ ผ่านบ่ผ่านก็จ้างมัน กิ๋น มะม่วงมาวันเนี้ย อร่อย แซ่บ แซ่บ ลำขนาด ลำล้ำลำเหลือ ย้อย แซ่บ อร่อย ลำ ลำแต๊ๆ แซ่บ กินไปสู้ไปพี่น้อง กินเข้าไป ลำแต๊ลำว่า น้ำพริกวันนี้ก่ำลังไปแลก มะม่วงมาวันเนี้ย อร่อย แซ่บ แซ่บ กิ๋นแล้วก็ไปเยียะก๋านกั๋นเน่อกู้คน กิ๋นไปสู้ไปพี่น้อง กิ๋นเข้าไป ผ่านบ่ผ่านก็จ้างมัน กิ๋น มะม่วงมาวันเนี้ย อร่อย แซ่บ แซ่บ ลำ ลำแต๊ ลำว่า ลำ ผ่านบ่ผ่านก็จ้างมัน กิ๋น แซ่บ